สวัสดีครับผม One Way นะครับ วันนี้เราจะมา ฝึกนกเรียกนกบินกัน เคยทำไปแล้วแต่ก็ ทำอีกนะครับ ไก่อาตัวนี้ชื่อเจ้าไก่อานะครับ เป็นกรีนชีคพายแอปเปิ้ล พอบินมาแล้วก็เราก็ต้องให้รางวัลน้องหน่อย มาลูกมา ไก่อามาไก่อาเก่งมาก โอเคเก่งมากลูกเดี๋ยวผมให้ดูมุมข้างนะครับน้องบินสวยแค่ไหน มา ไก่อามาหาพ่อมาเร็ว ไก่อามา โอเคเก่งมากลูก สวยเก่งมากเก่งมาก โอเคครับ น้องก็กินอิ่มเรียบร้อยนะครับ เข้าแล้วอยากบินมากเลยตัวนี้ ชื่อเจ้าไก่อานะตัวนี้นะครับนี่ไก่อาโชว์กล้องหน่อยลูก เดี๋ยวเสาร์นี้ผมว่าจะพาไป first แล้วนะครับวันเสาร์นี้ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับและรอดูคลิป first เจ้าไก่อาได้เลยนะครับ บ๊ายบาย